สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันง่ายๆเกี่ยวกับการก่ออิฐมอญหรือว่าอิฐแดง บางที่ก็เรียกว่าอิฐดินเผานะ แต่โคราชส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าอิฐแดง นะครับ นี่ของเรายังใช้อิฐแดงทั้งหลังอยู่นะครับ ช่วงนี้ของขาดด้วย ของที่มีคุณภาพอย่างนี้นะแบบแน่นๆอย่างนี้เลยโดยเฉลี่ยประมาณห้า คูณสิบห้าเซนบางรุ่นก็หกคูณสิบห้าเซน ตอนนี้ราคาปรับนิดหน่อยเมื่อก่อนเก้าสิบสตางค์นะครับ แบบส่งนะ โดยเฉลี่ยคือ หนึ่งหมื่น ก้อนขึ้นไป แบบส่งก้อนละเก้าสิบสตางค์ขึ้นมาเก้าสิบห้าขึ้นมาหนึ่งบาท ล่าสุดเป็นหนึ่งบาทสิบสตางค์ ต่อก้อนต่อก้อนประมาณนี้ ขนาดสิบห้าคูณสิบห้า หรือบางรอบบางบางโรงงานก็เป็นหกคูณสิบห้า ความกว้างของความกว้างของตัวนี้ ห้าคูณสิบห้า นะฮะ บางครั้งเราจะเรียกว่าอิฐแดงแฝดเพราะก้อนเล็กกว่านี้ก็มีบางพื้นที่จะเป็นก้อนใหญ่กว่านี้ วันนี้เรามาคุยเคล็ดลับการก่ออิฐแดงง่ายๆกันเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้แล้วก็เดี๋ยวจะพาไป ดูหน้างานจริงด้วย ว่าหน้าตาประมาณไหนยังไงนะครับอ่าทักทายกันหน่อยครับเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งนะครับผม เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยด้านหลังผมเรียกว่าอะไร ไอตัวปูนๆเนี่ย ตัวปูนๆที่รองรับ อิฐมอญหรือว่าอิฐแดงเนี่ยเรียกว่าอะไรครับ จำเป็นต้องมีไหม แล้วมีมีแบบไหนระยะยังไง ถ้าช่างผู้รับเหมาก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ เราจะบอกเขาว่ายังไง นี่คือขั้นตอนสำคัญนะ นะครับท่านเจ้าของโครงการจะต้องมีข้อมูล เกี่ยวกับกระบวนการขั้นตอนตรงนี้ เรายังไม่จำเป็นต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราหาข้อมูลไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทีละจุดทีละจุดทีละจุด ถ้ารอรู้ทุกอย่าง ไม่ได้ลงมือทำ นี่คือคีย์สำคัญ อ่าสวัสดีครับพี่เสด็จหมายเลขหนึ่งขอบคุณมากๆนะครับ อากาศก็เย็นๆสบายๆที่อำเภอขามทะเลสอ เมื่อคืนนี้เราก็ไปพักผ่อนที่เขาใหญ่ก็อากาศดีมากๆชิลๆเลยพาน้องบอสน้องเบสเจรถเช้ามาวันนี้แล้วก็เซลฟี่ ร้านกาแฟสวัสดีครับคุณติ๊กอ่าขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเสียงดังฟังชัดนะครับผมวันนี้เรามาแบ่งปันเคล็ดลับก่ออิฐมอญกันปัจจุบัน อิฐมอญแฝดของเรา ห้าคูณสิบห้าโดยเฉลี่ยนะครับ ก้อนละหนึ่งบาทสิบสตางค์ อันนี้ซื้อลักษณะของราคาส่งนะ หนึ่งหมื่น ก้อนขึ้นไป ใครมีมีถูกกว่านี้บ้าง <laughs> ต้องคุณภาพอย่างนี้ของเรามีสี่รู สี่รูเล็กๆอย่างเงี้ย บางรุ่นก็มีสองรูนะ แล้วแต่เลย นะครับอันดับแรกก่อนที่เราจะเริ่มงานก่อผนังอิฐมอญหรือว่าอิฐแดงเราจะต้องทำความสะอาดก่อนนะครับผม ทำความสะอาดอิฐมอญก่อนทำความสะอาดพื้นที่หน้างานที่เราจะ ก่อก่อนนี่คือเรื่องสำคัญ บางครั้งมันเปื้อนดิน ติดฝุ่นติดผงงานยังไม่เรียบร้อยมาเนี่ย เวลาก่อจะมีผล ทำให้การยึดเกาะไม่ดี มีผลกับระยะระยะเวลาต่อไปในการแตกร้าวต่างๆเรื่องนี้เราต้องให้ความสำคัญอันดับแรกต้องทำความสะอาดก่อน เข้าใจตรงกันนะอ่าทำความสะอาดอิฐมอญทำความสะอาดพื้นที่พื้นผิวบริเวณหน้างานที่เราจะก่อ อันดับที่สอง เราจะต้อง นำอิฐมอญตัวนี้ไปแช่น้ำก่อน ต้องนำอิฐมอญตัวนี้ไปแช่น้ำก่อนเพื่อให้อิฐมอญดูดซึมน้ำซับน้ำ แล้วก็เอา อิฐมอญออกมาวาง ด้านนอกพอหมาดมาถึงเริ่มเกาะ เพื่อไม่ให้ อิฐมอญไปดูดความชื้นไปดูดน้ำจากปูนที่เราเกาะทำให้ปูนแห้งเร็วจนเกินไป ปูนที่แห้งเร็วจนเกินไปยังไม่เซ็ตตัว ปูนจะแตกร้าวได้ง่าย มีผลโดยตรงปูนจะแตกร้าวได้ง่ายไม่แข็งแรงไม่ค่อยยึดเกาะเท่าไหร่ นะครับ เอาอิฐมอญหรือว่าอิฐแดงไปแช่น้ำก่อนแล้วก็เอาออกมาวางข้างนอก พอหมาดๆเราเริ่มเกาะ เข้าใจตรงกันไหมบางที่เขาก็เอาน้ำมาราดก็มีนะแต่ผมว่ากรณีน้ำราดนี่ มันยังไม่ดูดซับน้ำ สักเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวนี้อากาศร้อนมากๆนะอากาศร้อนมากๆพอพูดถึงเกี่ยวกับอากาศนะครับ ถ้างานไหนที่ละเอียดจริงๆเนี่ยเขาไม่ให้ก่อแบบกลางแดดนะ เขาจะต้องหามุมที่มันมีร่มหรือหาอะไรมาบังก่อน ขั้นตอนที่ที่โอเคจริงเขาถึงมีหลังคาปกคลุมก่อนไงถึงจะถึงขั้นตอนของงานก่อเพราะงานก่อมันเกี่ยวกับปูนเกี่ยวกับความร้อนเกี่ยวกับแสงแดดต่างๆซึ่งปูนถ้าแห้งเร็วจนเกินไป ก็จะแตกร้าวได้ง่ายมันมีระยะเวลาที่เหมาะสมของมัน โอเคนะครับนะนำอิฐมอญอิฐแดงไปแช่น้ำเอามาหมาดๆถึงเริ่มก่อ ข้อที่สามข้อที่สามก่อนที่เราจะก่อผนังอิฐมอญหรือว่าอิฐแดงที่เราเห็น นะครับเราจะต้อง เจาะ ฝากเหล็กหนวดกุ้ง ใครไม่รู้จักบ้างว่าเหล็กหนวดกุ้งหน้าตาเป็นยังไง <laughs> เหล็กหนวดกุ้ง เราก็ใช้เหล็กสองหุนถ้าว่ากันง่ายๆคือใช้เหล็กสองหุนเจาะ ริมเสาริมผนังตามจุดต่างๆคือมุมขอบ เจาะ นะครับ เพื่อเพิ่มการยึดเกาะ อ่าเพิ่มความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น โดยเหล็กหนวดกุ้งเราใช้เหล็ก สองหุน ยาวสามสิบเซนขึ้นไปนะโดยเฉลี่ยสามสิบเซนขึ้นไป เสียบระยะห่างทุกๆสามสิบเซน หรือว่าบางที่เข้มๆนี่เสียบทุกชั้นเลยก็มีนะ <laughs> นะครับแต่โดยเฉลี่ยที่เอาอยู่ถือว่าเหลือเฟือแล้วก็คือทุกๆสามสิบเซน เราตัดเหล็กยาว สามสิบเซนขึ้นไปแล้วก็เสียบ นะมันจะยื่นออกมา อ่าแล้วเราก็ก่ออิฐมอญของเราแล้วพอก่อไปได้ประมาณสามสิบเซนแล้วก็เสียบอีกชั้นหนึ่ง บางที่เขาเสียบทุกชั้นเลยก็มีแล้วแต่แต่โดยเฉลี่ยระยะห่างทุกๆสามสิบเซน ฝากหนวดกุ้งเสียบหนวดกุ้งไว้ เป็นระยะระยะ โอเคไหมครับ นี่นี่คือเรื่องสำคัญ ข้อที่สี่ขั้นตอนที่สี่ก่อนที่เราจะก่อผนังต้องขึงเอ็นขึงเชือกดึงเอ็นดึงเชือกนะครับ ให้ได้ฉากให้ได้แนวไม่ให้ผนังเอียงผนังโค้งผนังล้มต่างๆมีผลกับการฉาบ ในโอกาสต่อไปมีผลกับน้ำหนักกับความแข็งแรงทุกสิ่งทุกอย่างวงเล็บต้นทุนด้วยนะ <laughs> นะครับ ผนังที่ก่อแบบเอียงไปเอียงมา ไม่ได้ฉากไม่ได้แนวเนี่ยเวลาฉาบจะต้องใช้ปูนที่หนาขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปฉาบตามแนวผนังงี้นะ ลองสังเกตดูนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเขาขึงเอ็นขึงเชือกก็จะแนวราบอย่างเดียวใช่ไหม แนวราบอย่างเดียวคือ แนวนอนอะแนวนอนอะ แนวตั้งจะไม่ค่อยขึงกันจะไม่ค่อยดึงกัน ถ้าให้ถูกต้องจริงอะต้องทั้งสองแนวนะแนวราบแล้วก็แนว ดิ่งด้วยนะ รับรองงานออกมาเป๊ะเวอร์เน่ สายตาใครก็เชื่อไม่ได้หรอกครับขนาดหัวใจยังเชื่อไม่ค่อยได้เลยจะไปเชื่อสายตาได้ไงจริงไหมจริงไหมพี่โอจริงไหมครับคุณธนภัทรคุณติ๊ก นะฮะ นี่คือเรื่องสำคัญถ้าเราเดินมาเห็นปุ๊บเฮ้ยช่าง ขึงเอ็นด้วยครับอ่าทั้งแนวราบและแนวดิ่งบอกครับ แต่ส่วนใหญ่บอกก็เลยส่วนใหญ่จะขึงแต่แนวราบ และการขึงเอ็นการดึงเชือกดึงเอ็นต้องทุกชั้นนะ ไม่ใช่เฉพาะเส้นแรกไม่ใช่นะกูเขาจะขยับไปเรื่อยเลยเขาจะขยับไปเรื่อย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  สำคัญสำคัญสำคัญมีผลระยะยาวในเรื่องของการฉาบ อของความหนาของปูนของการแบกรับน้ำหนักที่เกินความจำเป็นของต้นทุนต่างๆด้วย นะ อ่าต่อไปต่อไปข้อที่ห้า ห้าเราจะเริ่มก่อกันแล้วนะครับ ตอนที่เราจะเริ่มก่อ นะครับเราจะต้องผสมปูนก่อนนี่ <laughs> ต้องมีปูนก่ออยู่แล้วปูนที่เราจะใช้ในการก่อคือปูนก่อนะไม่ใช่ปูนปอดแลหรือว่าปูนโครงสร้างนะ คือปูนก่อ อ่าปูนก่อเขาจะเขียนไว้เลยที่ถุงปูนปูนก่อ ผสมกับ ผสมอะไรกรณีอิฐมอญนะที่เราคุยกันอยู่กรณีมวลเบาเขาจะมีปูนก่ออะไรของเขาแล้วแต่ตรงนั้นแต่ของเราคือ อิฐมอญหรือว่าอิฐแดงที่เราคุยอยู่ตอนนี้อยู่หน้างานนะตอนนี้ ปูนก่อผสมกับทรายหยาบ ปูนหนึ่ง ถุงทรายหยาบ แปดบุ้งกีโดยเฉลี่ย ปูนหนึ่งถุงทรายหยาบแปดบุ้งกี คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่น้ำตามอัตราส่วนที่เหมาะสมให้ปูนได้ ความหนืดความเหนียวที่โอเคเดี๋ยวช่างเขาจะรู้เองเขาก็เริ่มที่จะก่อได้แล้วทีนี้ นะครับ ส่วนเอ็นทับหลังนี่ เอ็นทับหลังคานเอ็นเสาเอ็นใช้ปูนโครงสร้างใช้ปูนปอดแลน โอเคไหมครับ ความแข็งแรงแตกต่างกัน อันนี้คือความใส่ใจคือรายละเอียด ถ้าเราไม่บอกอ่าถ้าเราไม่ใส่ใจปูนอะไรที่อยู่ตรงหน้าเขาก็จะใส่ไปหมด สำคัญนะ โดยเฉพาะ เสาอ่าเสาเอ็นที่มัน รอบล้อมวงกบประตูครับ รอบล้อมกรอบประตู จุดนั้นแหละสำคัญมากๆ ยังไงจะต้องมีแล้วต้องใช้ปูนปอดแลนปูนโครงสร้างอย่างดี เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับแรงกระแทกตลอด เปิดเข้าเปิดออกตลอด นะครับอ่า กรณีก่อมันจะต้องมีการแล้วเวลาก่อเราจะก่อจากมุมก่อน ก่อจากมุมก่อนจากขอบก่อนไม่ใช่ก่อจากตรงกลางไปหามุมหาขอบไม่ใช่นะ ก่อจากขอบก่อนแล้วก็ใส่เอ็นให้เรียบร้อยตามระยะที่ว่า แล้วเวลาการก่อแต่ละชั้นเห็นไหมครับ การก่อแต่ละชั้นเขาจะ สลับกันสลับกัน เพื่อกระจายน้ำหนักเห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่เขาจะสลับกันไม่ได้ไปก่อตรงกันอย่างนี้ไม่ใช่นะ เนี่ยไม่ใช่ไปก่อตรงกันอย่างนี้ไม่ใช่นะเขาจะก่อเหลื่อมกันอย่างนี้เห็นไหม เหลื่อมกันนี้เห็นไหม คำถามคือ กรณีอิฐแดงหรืออิฐมอญที่เราเห็นอยู่ความหนาของปูนก่อ ที่ดี ที่ดีถูกต้องได้มาตรฐาน มากไปก็ไม่ดีนะครับ เป็นต้นทุนแบกรับน้ำหนักต่างๆมีผลโดยตรงกับโดยตรงกับภาพรวมทั้งหมดบางเกินไปก็ไม่ดี ยึดเกาะได้น้อย ต้องปริมาณที่เหมาะสมและดีต้องความหนาเท่าไหร่ครับเวลาก่อเวลาก่อต้องหนาเท่าไหร่ ช่วยกันตอบหน่อยครับคุณติ๊ก เชิญเอ่อเชิญตอบหน่อยครับคุณธนภัทรพี่โอความหนานี่ความหนา ของปูนที่เราใส่ไปตรงนี้อย่างเงี้ย ต้องเท่าไหร่ต้องเท่าไหร่ อ่าเป็นเซนอยู่แล้วล่ะเป็นเซนอยู่แล้วเท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับเป็นเซนอยู่แล้วล่ะอ่าเดี๋ยวเราทีมงานแล้วก่อนเดี๋ยวเราทีมงานแล้วก่อนสองเซนคุณธนภัทรบอกทีมงานเราแล้วครับผมทีมงานเราล่ะ ทีมงานเราแล้วครับกี่เซน อ่าอีกสักสองท่านอีกสักสองท่านกี่เซนดีครับ เย็นวันนี้ที่ Enjoy Home Phase แปดของเราเนี่ยโอ้โห อากาศดีมากๆสบายมากๆเลยนะครับ ชิลๆเลยเรามีการ หาระยะ เสาเพื่อจะทำกำแพงกันดินด้วยนะครับกำแพงกันดินด้านหน้าวันนี้รถแมคโครจัดไปหนึ่งวัน หนึ่งจุดห้า เซนอีกสักหนึ่งท่านมีสองเซนแล้วก็ หนึ่งจุดห้า เซน อีกสักหนึ่งท่านครับผมอีกสักหนึ่งท่านอีกสักหนึ่งท่าน นะ อีกสักหนึ่งท่านรอก่อนพี่อู๋ตอบหน่อยพี่อู๋รออยู่รออยู่ วันนี้เราคุยกันในเป็นที่ว่าเคล็ดลับการก่ออิฐมอญหรือว่าอิฐแดงที่ดีที่ถูกต้องเรามาถึงขั้นตอนของ ปริมาณปูนที่เราใส่ว่ามันหนาเท่าไรในการก่อแต่ละชั้นแต่ละชั้นระยะห่างของอิฐมอญอิฐแดงแต่ละก้อนแต่ละก้อนนะครับแต่ละชั้นนะครับ กำลังถึงขั้นตอนนี้ถึงหัวข้อนี้อยู่ทีมงานเราบอกว่าสองเซน หนึ่งจุดห้า เซน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจัดต่อเนื่อง หนึ่งถึงสอง เซน โดยเฉลี่ยประมาณนี้ ถือว่าเป็น ปริมาณระยะขนาดที่เหมาะสมสวยงามถ้ามากกว่านี้แบกรับน้ำหนักนะครับภาพรวมทั้งหมดนี่ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะน้อยกว่านี้ก็ยึดเกาะไม่ดีอ่าเข้าใจตรงกันเข้าใจตรงกัน ข้อที่หกจะต้องมีการเทคานเอ็น อ่าเทเสาเอ็น ในตำแหน่งที่เป็นช่องเปิดประตูหน้าต่างช่องแสงช่องระบายอากาศอะไรเงี้ย ต้องมีการเทเอ็น คานเอ็นเสาเอ็น โดยใช้ปูนโครงสร้างปูนปอร์ตแลนด์และมีการฝากเหล็กก่อนนะ มีการฝากเหล็กก่อนนะครับเหล็กสามหุน หรือว่าเหล็กเอ็นทับหลังสำเร็จประกบหรือว่าใช้เหล็กสามหุนแนบกับเหล็กสองหุนวิ่ง ไขว้ไปไขว้มา แล้วก็เทปูนปอร์ตแลนด์ ความหนาประมาณสิบเซนโดยเฉลี่ยประมาณสิบเซน เพื่อความแข็งแรงแบบรับแบบแบบรับน้ำหนักต่างๆเรื่องนี้ห้ามละเลยเป็นขาด โดยเฉพาะวงกบประตู ช่างส่วนใหญ่จะลักไก่คือเห็นว่าเฮ้ยวงกบก็วางแนบเสาอยู่แล้ว ทำไมจะต้องไปฝากเสาเอ็นจะต้องไปเทเอ็นอะไรอีกด้วยไม่จำเป็นหรอกเฮียแค่นี้ก็เอาอยู่แล้ว ต้องเทนะครับต้องเทเสาเอ็น เราก็จะฝากเหล็ก แนบกับเสาเดิมของเราเลยเป็นกรอบ นะครับอ้อมพื้นที่ของวงกบของเราเลย แล้วก็เวียงปูนปอร์ตแลนด์ลงไป เข้าใจตรงกันนะเรื่องนี้สำคัญนะไม่ใช่เป็นแนบวงกบไว้กับเสาเดิมที่เราเทเลย มีผลแน่นอนครับ เมื่อก่อนเนี่ยวงกบเนี่ยเขาจะเป็นไม้ใช่ไหมส่วนใหญ่ไม้เนี่ยมันจะยืดหยุ่นมันจะมีการหดตัวขยายตัว ปูนก็แตกร้าวได้ง่ายจุดนั้นนะครับส่วนใหญ่แต่เดี๋ยวนี้ไม้ก็ดีไอ้วงกบก็ดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นพวกไม้สังเคราะห์พวกอะไรก็จะมีเกี่ยวข้องกับการหดตัวยืดตัวสักเท่าไหร่แล้วตอนนี้ โอเค เสาเอ็น คานเอ็นสำคัญอย่าละเลย จัดไปแล้วต้องใช้ปูนโครงสร้างนะปูนปอร์ตแลนด์นะ ข้อที่เจ็ดวันนี้ให้ไปเจ็ดข้อแล้วกันข้อที่เจ็ด ด้านบนสุดด้านบนสุด กรณีที่เราก่อผนังไปลักษณะนี้ด้านบนสุดอย่าเพิ่งก่อสุดนะครับ ใต้เหล็กรัดคอเหล็กเอาเสอย่าเพิ่งก่อสุดไปชนตั้งแต่แรก เรื่องนี้หลายๆท่านไม่รู้ เว้นไว้ประมาณสิบเซน เราก่อไปอย่างนี้แหละปกติ อ่าพอใกล้จะสุดด้านบนเหล็กรัดคอใช่ไหม เรายังไม่ต้องก่อไปเว้นไว้สิบเซน เว้นไว้สิบเซนก่อนทิ้งไว้สามวันห้าวันให้ปูนมันยุบตัวมันเซ็ตตัว แล้วเราค่อยไปก่อด้านบนเพิ่มบางคนเขาก็เทเอ็นเล็กๆนะ นะครับส่วนใหญ่ที่ทำกันคือพอชั้นบนสุดที่มันจะ ไปชนเหล็กรัดคอเขาก็จะฝากหนวดกุ้งไว้อยู่แล้วใช่ไหมต้องมีเหล็กหนวดกุ้งไว้ด้วยนะเหล็กหนวดกุ้งต้องห้อยลงมาด้วย อ่าเพื่อความแข็งแรงแล้วเขาก็จะ ก่อเอียงสี่สิบห้าองศาเพื่อเพิ่มพื้นที่ของปูนให้มันมากขึ้น หรือบางบ้านบางท่านเจ้าของโครงการเขาจะเทเอ็นทับหลังแบบเล็กๆน่ารักน่ารักแต่ให้ไม่ให้มันใหญ่เกินไปไม่งั้นมันจะเป็นแบบแบบภาระมากจนเกินไป แต่เราจะไม่ก่อสุดตั้งแต่แรกโอเคไหมเพราะปูนที่เราก่อไปมันจะต้องมีการยุบตัวเซ็ตตัวลงมาอีก ไม่งั้นอาจจะมีผลกับการแตกร้าวได้ เรื่องนี้บางท่านยังไม่รู้ นะครับส่วน Enjoy Home ของเราเราก็ไอแถวบนสุดใต้เหล็กรัดคอเราจะใช้ เอียงสี่สิบห้าองศาปกติมันจะวางอย่างนี้ใช่ไหม อ่าวางอย่างนี้บางครั้งไปวางเบียดเหล็กรัดคอ แล้วก็มีพื้นที่ปูนอยู่ติดกับเหล็กรัดคอนิดเดียว มันก็จะไม่ได้แข็งแรงสักเท่าไหร่เราเอียงนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่ของปูน มากยิ่งขึ้นและก็ไม่ได้หนักอะไรจนเกินไปเน่ ให้เคล็ดลับดีๆกันวันนี้สุดยอดมากๆนะครับเพราะว่าเห็นว่าทีมงานเราหลายๆท่านโดยเฉพาะทีมงานที่มาเห็นหน้างานจริงของ Enjoy Home นะ มาเห็นหน้างานจริงมาสัมมนาสดมาเรียนรู้จริงๆเนี่ยอยากที่จะทำเหมือนโค้ชเดี่ยว <laughs> บางพื้นที่นี่อิฐแดงหรืออิฐมอญไม่ใช่หาง่ายๆนะ อิฐมอญหรืออิฐแดงไม่ได้หาง่ายๆนะ สั่งใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันแต่ที่นครราชสีมาอำเภอโชคชัยเขาจะมีบ่อ บ่ออะไรล่ะบ่อดินของเขาหรือว่าโรง โรงงานผลิตไอ้ตัวนี้พอสมควรเหมือนกันแต่ช่วงหลังมาเนี่ยเนื่องจากมีการสร้างบ้านกันเยอะแล้วท่านเจ้าของโครงการหลายๆท่านอยากที่จะใช้อิฐมอญหรือว่าอิฐแดง ของเลยขาดนะครับนี่ราคาปรับสิบสตางค์ยี่สิบสตางค์นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ อ่า บ้านหน้าตาไม่อย่าง Enjoy Home อันนี้ให้เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่ง บ้านขนาด หน้าตาอย่าง Enjoy Home ที่เราสร้างมานะครับ เราใช้อิฐมอญสิบห้าคูณไอ้ห้าคูณสิบห้านี่ขนาดนี้ประมาณนี้นะห้าคูณห้าคูณสิบห้าโดยเฉลี่ย เราใช้อิฐมอญทั้งหมดกี่ก้อน เนี่ยโอ้โห เรื่องนี้ให้แบบเต็มๆไปเลยให้แบบเต็มๆไปเลย ก่อนที่จะพาไปดูหน้างานเดี๋ยวจะค่ำซะก่อน ตอบกันมาหน่อยตอบมาสักหนึ่งท่านตอบมาสักหนึ่งท่าน เราใช้อิฐมอญบ้านหนึ่งหลังเฉลี่ย ทั้งหมดกี่ก้อน อ่าจัดมาจัดมาจัดมา ตอบมาสักหนึ่งท่านนะครับผมตอบมาสักหนึ่งท่านตอบมาสักหนึ่งท่าน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าหน้าตาของเหล็กที่เราฝากเพื่อที่จะทำเสาเอ็นเพื่อที่จะทำคานเอ็นเนี่ยหน้าตาประมาณไหนยังไง นะฮะ ตอบมานะตอบมานะ ทีมงานเราอาจจะนึกไม่ออก เพราะเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่จะใช้มวลเบากันใช่ไหม คุณธนพัฒน์ว่า สองหมื่น ก้อนเย้สุดยอดสุดยอดเฉลยของเราโดยเฉลี่ยใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก้อน ต่อหลัง หนึ่งหมื่นห้าพัน ก้อนต่อหลัง นี่หน้าตาประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปดูว่าเหล็กที่เรา ฝากเพื่อที่จะทำเสาเอ็นคานเอ็นหน้าตาประมาณไหนยังไงนะครับดูจากหน้างานจริง Enjoy Home เฟสแปดอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาไปกันเลยครับผม นี่อันนี้คือตำแหน่ง เสานะตำแหน่งเสาซึ่งจะเป็นวงกบประตูนะครับ เราก็จะฝากเหล็กประมาณนี้เลย เจาะแล้วก็ฝากเหล็กมีเหล็กสามหุ่น เหล็กสองหุ่นอ่าแล้วก็เอ็นทับหลังสำเร็จ ประกบกัน ฮะ แล้วก็จะใส่แบบ เทปูนต่อไปใช้ปูนโครงสร้างนะครับใช้ปูนโครงสร้าง ในส่วนของจุดนี้ที่ไม่ได้มีเสาเราก็จะใส่เอ็น เสาเอ็นลักษณะนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นคานเอ็นต่างๆนะฮะ เพราะเป็นกรอบของช่องหน้าต่างก็จะใส่ทุกด้านเลยสี่ด้าน กรณีผนังใหญ่เนี่ยโดยเฉลี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่ให้เกินสามเมตรจะจะมีคานเอ็นชั้นหนึ่ง แต่ของเราเราก็จะแบ่งครึ่งเลย โดยเฉลี่ยก็จะแบ่งครึ่งแล้วก็เท คานเอ็น อย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งจำได้ไหมครับที่เราเคยบอกกันกรณีที่เราเทคานเอ็น เราก่อไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็ใส่แบบฝากเหล็กเทคานเอ็นอย่างเงี้ย พอวันรุ่งขึ้นนะครับเราจะยังไม่ก่อด้านบนทันทีนะ พอวันรุ่งขึ้นเราจะยังไม่ก่อด้านบนทันทีเพราะปูนยังไม่แห้งสนิทยังไม่แข็งแรงยังไม่เซ็ตตัวมากพอ สักสองสามวันแล้วกันไป <laughs> หน้างานมันก็จะประมาณนี้แต่แนะนำอย่าเพิ่งก่อทันทีในวันรุ่งขึ้น มันจะแบกรับน้ำหนักนะครับอาจจะแอนหรือว่าอะไรได้นี่ หลังข้างๆกัน ก็จะมีการเท เห็นไหมครับเห็นไหมฝั่งนั้น ขอจะเท คานเอ็น งานก่อผนังรอบนอกก็แนะนำให้เก็บปูนด้วยนะครับหมายถึง ขูดปูนเก็บรายละเอียดรอบนอกด้วย เพราะส่วนใหญ่บางครั้งเห็นละเลยคือปูนมันจะปูดออกมาด้านนอกเนาะผนังด้านนอกปูนมันจะปูดออกมาเพราะเขาจะก่อในบ้านอยู่แล้วส่วนใหญ่เขาจะก่อจากในบ้าน ในบ้านเนี่ยเก็บเรียบร้อยพอด้านนอกเนี่ยมันจะปูดจะบวมออกมางานโอ้โหดูแล้ว ไม่สบายตา <laughs> ก็ต้องมาเคลียร์ก่อนที่จะฉาบอีกเหมือนเดิม นะครับปูนที่มันล้นออกมาหรือว่ามันนูนออกมาเนี่ย เราขูดเราเก็บแล้วนะสามารถที่ไปใช้งานต่อได้นะถ้ามันไม่ร่วงไปโดนดินโดนอะไรนะครับนี่คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ โอเคประมาณนี้นะครับผมทุกคน เนี่ย จุดนี้ที่เราก่อผนังวิ่งมาฟุบมาเจอกับวงกบ ตรงนี้ต่อไปก็จะเป็นวงกบ เพราะจุดนี้จะไม่มีเสาไงแล้วก็เทเสาเอ็น อ้อมกรอบวงกบไปเลยนะ ตรงนี้จะต้องฝากเหล็กเช่นกัน เสาตรงนี้จะต้องฝากเหล็กเช่นกันฝากลักษณะนี้ นะฮะ โอเค อ่าสวัสดีพี่อ้นนะครับทีมงานเราทุกๆท่าน เป็นไงกันบ้างครับผม หลังปีใหม่ หน้างานคึกคักดีไหมครับหน้างานคึกคักดีไหม ลองไปทบทวนดูนะครับสิ่งที่เราคุยกันวันนี้แต่ละข้อแต่ละข้อ สำคัญมากๆลองไปเรียงลำดับ ขั้นตอนอีกทีนึง แล้วนำไปใช้จริงถือว่ามีประโยชน์มากๆเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เรารวบรวมข้อมูลมา อ่าและจากประสบการณ์จริงหน้างานจริงปฏิบัติจริงเกิดเป็นผลลัพธ์เป็นสิ่งดีๆที่มาส่งต่อให้กับทีมงานเราทุกๆคน และฝากคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับผมฝากคนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อไปนะครับผมเหมือนเดิมอย่าไปมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ ผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดีหนึ่งปีร้อยล้านสวัสดีครับบ๊ายบาย